อีกคันหนึ่ง ข้างหลังนี่ไม่ได้ข้างหลังเนี่ย
ไปอีกคันหนึ่ง
อีกคันนึงครับ
ไปอีกคันหนึ่ง
อีกคันนึงนั่งสบายสบาย
อีกคันนี่
ไปคันนึง
เดี๋ยว
ไม่ปิดไปแล้วแอร์ออก
ไอ้ออกไปเที่ยวไม่กลับนะ
ไอ้ปิดถนน
จะไปทำอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญนั่งโต๊ะไหนเลือกเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวอาหารจะได้ให้ออกเลยครับ นั่งเลยครับนั่งเลยไม่ต้องเกรงใจ
ประชาสัมพันธ์
ใจเจ้างานจ้างมาราคาหลายพันต่างว่าสงสารเจ้า อย่าตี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 กัน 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 อย่าตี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 กัน
วิดีโอเหรอ วิดีโอเหรอพี่เล็กวิดีโอสิ1 2 3 4 5 6 2 3 4 5 8 9
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องเป็นข่าวเพราะเรามันเป้าสายตา เดินหาคนโดนทักกัน
ดอกไม้ละขาย แค่ใจน้องเพลงเพื่อพอประทัง ตายมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ ไม่เคยคิดมองตัวเองแต่เครื่องไฟของเรามันไม่ ประธานโทษครับโอ้ใครมาครับพี่น้องครับ
3 2 1แล้ว
ว่าเป็นที่เธอ ของเธอ เราต้องเนี่ย
วิดีโอ 2 3 4 5 6 7 8 9
เดี๋ยวขอมิกสักครู่ นะฮะ ขึ้นทางนู้นเลยครับขึ้นทางนู้นเลยครับพี่ฮะ
ดูเนี่ยเฮ้ยหนวดอะหนวดเอ้ยหนวดจะไปไหนอะเฮ้ยหนวดอะ หนวดอะ อยากเห็น
เดี๋ยวขั้นเวลาสักครู่
สี่ห้าหก
ส่วนตัวผมเองนะครับก็ อาจจะเป็นว่า ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชานะก็คือเราอยู่เป็นอย่างพี่อย่างน้องนะฮะดูแล อะไรที่ขาดตกบกพร่องหรือว่า เกินไปบ้างอะไรไปบ้างก็แนะนำกันนะครับ หนักนิดเบาหน่อยเราให้อภัยเราอาสาด้วยกันนะครับมีอะไรก็ พูดคุยกัน สิ่งเดียวที่อยากจะฝากไว้กับเพื่อนๆอาสาทุกคนนะครับไม่ว่าร่วมกตัญญูหรือจิตอาสาทุกคนที่มาที่นี่นะครับคือ ผมจะบอกกับพวกอาสาทุกคนเสมอว่า เราต้องมีความสามัคคีกันนะครับ และจากการที่ผมดูมาก็คือจุดเปลงนะเป็นจุดที่พี่แขกดูแลอยู่ แกก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับมีความรักใคร่สามัคคี ไม่เคยทำอะไรให้ต้องลำบากใจนะครับ ไม่เคยเลยพี่แขกเป็นคนที่เป็นดีฮะดีเป็นคนที่มีน้ำใจ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็รักใคร่ปองดองกันนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากหากมีอะไรสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ ผมสามารถที่ช่วยเหลือได้ก็ที่ช่วยเหลือกันไปนะครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้อาสาจุดเปงและเพื่อนๆอาสาทุกคน มีความสุขนะครับแฮปปี้ตลอดปีตลอดไปนะครับรวยๆทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ ใช่ เยอะ อ่ะฮะครับของ ท่านต้องมีเสียงเพลงเพราะผมจำได้ปีที่แล้วร้องเพลง
มารีหัวหน้า
มาเลยหัวหน้า
จากเด็กน้อยไรเดียงสาวันเวลาที่ผ่านไป ย่อมสวยที่แก่กว่า สู่โลก ใช่ว่าเธอจะชั่วช้าใช่ว่าเธอจะเร็วร้ายแต่ดอกไม้โดนขยี้ แรกรา จึงอยากลองดูนี่
ครับ ปีใหม่ อย่างปีที่แล้วผมได้มาแล้วก็ มีปัญหาบางอย่างบางเรื่องที่บางจุดบางชุดที่มีปัญหากัน ทุกวันนี้เรา ก็พยายามนะครับให้ ทุกจุดนะครับมีความสามัคคีบางครั้ง อาจจะเกิดความไม่เข้าใจนะครับบางเรื่องบางอย่าง ก็อยากให้เราทุกคนให้เข้าใจว่าเรา <coughs> เสื้อสีเดียวกันนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือมูลที่ต้องการมากที่สุดคือความสามัคคีนะครับ บางเรื่องอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็ไม่เข้าใจกันนะครับอยากให้อาสาทุกจุดนะครับ ได้ให้อภัยกันนะครับแล้วก็บางเรื่อง ที่คุณพี่น้องทุกคนครับที่มา ร่วมปีใหม่ในวันนี้ครับถ้ามีอะไร ไปฝั่งโน้นครับเข้าเขตบางพลี มีอะไรก็แวะไปหาได้ผมจะจอดอยู่ที่มูลที่ครับที่ห้องกู้ภัยนะครับถ้ามีอะไรเข้าเวรเนี่ยไปหาได้ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ เสียงปรบมือท่านอีกครั้งหนึ่งนะท่านบอกว่าร้องเพลงไม่ไหวแล้ว